นี่แม่นกก็มานะคะ แม่นกจะไปวัด ค่ะจ้าแม่เดินทางปลอดภัย แม่นกจะไปวัด แม่นกนาแกมานะคะ FC โอ้ต่อก๋วยเตี๋ยวยาวโอ้ข้าวกล่องข้าวกล่อง ข้าวกล่องออกแล้วนะคะ ก็ปล่อยข้าวกล่องแล้วตอนนี้ แกงมะเขือไข่ดาว โอ้น่ากินมากเลยไหนขอดูหน่อย กะเพราไข่ดาว โอ้กะเพราไข่ดาวนะ FC หนูอย่างแซ่บเลย ชิมแล้วบอกลูก <laughs>
อร่อยทุกอย่าง
เอออร่อยทุกอย่างใช่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยเนาะ ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะ FC อย่างแซ่บเลยผมว่า กินตามสบายเลยค่ะแม่หญิงก็ไปเอาใหม่นะคะ นี่นะคะ FC ต่อแถวกินข้าวแล้วตอนนี้นะคะ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กินข้าว
เป็น FC หรือเปล่า เป็น FC ลุงพลป้าแตนหรือเปล่าคะ รู้จักตั้งแต่กกอกมาจากมุกดาหารมาไกลมากมากินโรงทานสุดยอดอายุกี่ปีเนี่ย อายุกี่ปี
มาจากมุกดาหารมากินโรงทานมาสั่น โอ้เดินทางมาไกลจัง ตอนนี้นางรำก็รำเสร็จแล้วนะคะ มากินข้าวต่อ มีข้าวกะเพราไข่ดาว มีข้าวกะเพราไข่ดาว มีก๋วยเตี๋ยว ทั้งกะเพราไข่ดาว มีก๋วยเตี๋ยว โรงทาน ข่อยบูว่าเจ้าอยู่ข้างหลังซ้ำข่อยสิซ่อนหอดเจ้าบุแล้ว โอ้ โรงทานตอนนี้กำลังบริการ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ FC โซดาน้ำเปิดเพลงโซดาน้ำ กินหรือยังโอเคข้าว อันนี้ก็มีนะข้าว แม่นกนาแกไปแล้วนะคะ ตอนเย็นแกถึงจะกลับมาแกไปวัดก่อน แถวยาวเลยนะคะหนุนยาวถึงร้านไอติมเลยนะคะ ไอติมแจกไปแล้วหนึ่งถังหมดไปแล้วหนึ่งถังเหลืออีกหนึ่งถังนะคะ ทางโน้นก็น้ำนะคะ น้ำต่อแถวน้ำสาวปานนะคะ สาวปานนะคะ อันนี้กับทานข้าวนะคะ โรงทานอิสระค่ะ อันนี้ก็นางรำนะคะ คนสวยกินหรือยัง
กำลังจะกลับไปที่พัก
อ๋อจะไปที่พักก่อนเหรอ เออไปพักผ่อน ไปพักผ่อนแล้วค่อยมา ไปเอาแรงก่อนเนาะ ไปพักผ่อนไปนอนก่อนสักตื่นหนึ่งก็ค่อยออกมาใหม่เนาะ เพราะว่าตอนเย็นนี้มันอยู่ดึกเลยนะ เกือบเที่ยงคืนน่ะนะเกิดจะเสร็จเที่ยงคืนตีหนึ่งนู่นแหละ
คะ
ฮะ
ถ่ายอย่างเดียว ถ่ายเลยนะคะคุณนะ
จ้า ลงทานค่ะลงทาน FC จะไปพักผ่อนแล้ว จะไปพักผ่อนแล้วใช่ไหม ไป
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวตอนบ่าย
ไป เออเดี๋ยวค่ะค่ะเดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน โอเคค่ะคุณยูโร ยูโร ยูโร ยูโรธิดาเศรษฐีมาแล้วนะคะคนงามนี่แน่กินทอด ยูโรมาแล้วธิดาเศรษฐีมาแล้วนะคะ นี่นะคะ คิดว่าไม่มานะเนี่ย
มาสิ
แต่คิดว่าไม่มา
ตอนเย็น
ว่า
ตอนเย็นจะทำครัว
โอ้
ไหนแม่อยู่ไหน เรื่องนี้ยังอีก
เดี๋ยวเราคุยกันสองคน โอ้ลอตเตอรี่ขายดีเด้อกล้องประทัดน่ะ เลขประทัดขายดีค่ะยายปล่อยคลิปไปละเด้อไปเบิ่งเอาเด้อ สองคลิปเลยนะเลขประทัดยายปล่อยไปแล้ว เลขประทัดพระพรหมนะคะปล่อยไปแล้วนะคะประทัดพระพรหม แม่นกก็มาถึงแล้วก็
สวยอยู่แล้ว
สวยอยู่แล้ว ใครจะรวยก็วันที่16นี่แหละ ลอตเตอรี่ขายดีคักเลขประทัดหมดแล้วนะคะ เลขประทัดไม่เหลือแล้วนะคะ ไม่เหลือแม้แต่ใบเดียวเลยนะเลขประทัดนะ
สองใบเจ๊เอาเบิดบ่
แสดงว่าเขาคว้านหาเอาหมดแล้วเลขประทัด
สองใบห้าใบ
เดี๋ยวใบเดียวนี่เด็
3993 3993ว่ะ เลขดัง เอาก็สามใบเลย ก็แหละ 7997 8338รับร้อยพ่อบอกคะ
อันนี้หมดเร็วกว่าเขาเลย
สามแปดสาม
คือเปิดเร็วแท้
นี่ค่ะ 38 738 538
หมดเร็วกว่าเขาอีก
538ก็มีค่ะ583ก็มี อันไหนคะ เรื่องผู้แทนก็ได้จ้า
ที่ไหนว่าสิบ่ได้ ว่าสิบ่ได้ขายแล้ว
ย่างอยู่แต่เช้าก็ยังบ่แห้ง
หมดแล้วใช่ไหมดีใจด้วยนะขายหมดแล้วอ่ะ
ย่างจนขาลอยไหม
เนี่ย
ขายหมดแล้วดีใจด้วย
ยังก็ได้บ่สี่ใบ
<laughs> ดูโรงทาน FC เอ้ยหนึ่งยาวไปหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอีกร้านหนึ่งเลยนะคะ คิวยาวเลยนะคะหนุ่มไปถึงร้าน โอ้โหคิวยาวมากถึงร้านไอศครีมเลย คิวน้ำก็ยาวนะคะ FC นู่นถึงนู่นเลยนะคะ โรงทานเยอะ โรงทานอิสระ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนเลยฝากไปดูด้วยเด้อ อัพคลิปไปอยู่แต่ยังไม่ได้ลง เยอะเลยนะคะมันยังไม่มีเวลาลง
ยายสมอนกี่กล้องน่ะ
อุ้ยจะมาสองกล้องอะแม่ <laughs> แล้วกินหรือยังข้าวอ่ะ
กินเรียบร้อยแล้ว
เหรอคิดว่ายังไม่กิน
ส้มตำ
เมื่อกี้แม่นกมาไปแล้วไปวัดแล้วแม่นกนาแกมาเมื่อกี้นี่
เจอกันแล้วเจอกัน
โอ้เจอแล้วบอกโอ้คิดว่ายังไม่เจอแกไปวัดอยู่
อร่อยไหม
อร่อยมั้งไปกินเอา วันนี้สวยนะคะคงใส่คืนนี้สวยกว่านี้อีกใช่ไหม
มาอีกชุดหนึ่ง
มาอีกชุดหนึ่ง
พี่ยูโร สวัสดีค่ะ มนเทียน
มนเทียนมนเทียน